เจริญพรญาติโยมท่านทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพ ก็จะได้เดินทางไปช่วยเหลือ วัดที่ถูกน้ำท่วมนะก็คือวัดปิ่นแก้ว นะจะได้นำเอา ภัตตาหารและก็สิ่งของ นะนำไปถวายพระ นะเพราะว่าพระท่าน บิณฑบาตไม่ได้นะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่า ท่านต้อง จัดการแล้วก็จัดเตรียมอาหารด้วยตนเอง นะทั้งเช้าทั้ง ทั้งทั้งทั้งเพล นะวันนี้ก็เลยได้ สิ่งของจาก ศูนย์ปฏิบัติธรรมด้วยแล้วก็มีญาติโยมมาบริจาคมาด้วยนะก็จะนำไป ถวายพระ ด้วยกันอ่าโยมมาดูอันนี้ก็เป็นน้ำนะ ก็เตรียมไว้น้ำน้ำดื่มน้ำดื่มนะตอนนี้ก็เป็นข้าวสาร นะเตรียมข้าวสารไปแล้วก็มีนมด้วยนะโยมนะนม อันนี้เป็นอาหารสดนะเป็นแกงเป็นอาหารสดเป็นขนมนะก็เดี๋ยวถวายท่านแล้วก็ฉันได้เลย อันอื่นก็เก็บไว้อันนี้ก็เป็นเงาะกระป๋องเยอะเลยนะ เออสิบกว่ากระป๋องนะท่านก็ฉันไม่ได้นานอันนี้ก็เป็น ไส้กรอกฮอทดอกนะเยอะเลยนะแล้วก็มี หมูยอด้วยนะเยอะเยอะมากเยอะมาก นะแล้วก็อันนี้ก็เป็นหมูหมูกับไก่นะเป็น หมูกับไก่สดนะเดี๋ยวแช่แข็งไว้นะท่านก็แช่ตู้เย็นไว้ได้ปรุงอาหารไว้ได้หลายวัน อันนี้ก็เป็นปลาเค็มนะอ่ามาดูปลาเค็มนะอ่าปลาเค็มเนี่ย นะนี่ก็สามโลสี่โลนะเนี่ยท่านเอาไว้ฉันได้หลายวันอันนี้ก็เป็นหมูหยอง อ่าหมูหยองก็เป็นผักกระป๋องนะผักกระป๋อง อ่าตรงนี้ก็จะเป็นน้ำพริกอ่านี่มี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 โยมอ่านำเป็นน้ำพริกนะ อ่าเป็นน้ำพริกอ่าเป็นอันนี้เป็นอ่าหอมกระเทียมมะนาวพริกอ่าท่านจะได้ไว้ นะอันนี้ก็เป็นอะไรเอ่ยอ๋อหมูหยองนะหมูหยองนะทานกับข้าวต้มได้ดีแล้วก็เป็นกุนเชียงนะโหเยอะเลยนะหลายถุงนะ อันนี้ก็เป็นปลาโอเนี่ยปลาโอนะโอ้โหนี่ปลาโอถ้าฉันหมดนี่ก็หลายเดือนเลยนะแล้วก็นี่ก็เป็นปลาทูกัง นะมีปลาทูกังด้วยนะอ่าแล้วก็นี่เป็นไข่ ไข่สดและไข่เค็มนะโอเคเดี๋ยวเราก็จะไปมอบกัน อ่าตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะไปนะเพราะว่าวันนี้ก็ต้องใช้รถ โฟร์วีลนะสูงหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปลุยน้ำนะอ่าไปโยมเดี๋ยวเราไป เอาของไปถวายพระกัน โชเฟอร์ยึดเส้นกลางไว้นะ ตอนนี้
เห็นไหมน่ะเห็นป่ะ
มอง แทบจะไม่เห็นทางแล้วโยม ท่วมเยอะนะ อันตรายนะ อันตรายอันตราย มีแต่น้ำทั้งนั้นตอนนี้ เริ่มลึกนะเริ่มลึก ตอนนี้เราก็ เดินทางมาถึงที่วัดปิ่นแก้วแล้ว ตอนนี้ก็ มา ที่วัดของหลวงพ่อพระครูพินิจธรรมานุวัฒน์ ท่านเป็นเจ้าวาดอยู่ที่นี่นะโยมนะ แล้วพวกเราก็ทราบว่า ตอนนี้ชุมชน ทางวัดปิ่นแก้วก็น้ำท่วม นะเมื่อกี้เรามาเราก็คงจะทราบแล้วว่า น้ำเยอะมากนะชาวบ้านก็เดือดร้อน นะพระสงฆ์ก็ ก็ได้รับ ได้รับผล นะที่น้ำท่วมชาวบ้าน พระก็ไปบิณฑบาตไม่ได้ นะท่านก็ต้อง อ ปรุงจัดเตรียม โดยส่วนของท่านเอง นะที่อาตมาทราบมาฉะนั้นก็เลยชวนญาติโยม วันนี้ได้นำสิ่งของมาเพื่อที่จะนำมาถวาย แด่พระสงฆ์ที่จำพรรษาอยู่ที่นี่ เอาล่ะเมื่อพร้อมแล้วทุกท่านได้ตั้งใจกล่าวคำถวาย ได้ตั้งใจถวายภัตตาหารและก็เครื่องกัปปิยภัณฑ์ สิ่งของต่างๆนะ ก่อนจะถวายก็นอบน้อมองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมกัน ด้วยการว่านะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับปิยภัณฑ์ และบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร กับปิยภัณฑ์ และบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโย ชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ครับอันนี้อันนี้ฮะ อ่าทุกคนจับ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 ของนะเอานับนับหนึ่งสองสามแล้วตั้งใจนะหนึ่งสองสามสาธุ อ่าไปไปนั่ง
ขอบพระคุณท่านพระมหาสุชีพสุชีโว อนุโมทนาน้ำใจญาติโยมทั้งหลายทุกคนที่มาเอื้อเฟื้อเจือจุน กับวัดปิ่นแก้วแห่งนี้ ซึ่งทุกคนรู้ดีว่าถ้าไม่ตั้งใจมาแล้วมาไม่ถึง ผ่านวัดก็เยอะแยะ ขอโทษเถอะถ้าไม่ตั้งใจมาเนี่ยภาษา นั่นเองก็บอกมัธยฐาน พวกเอาไปกินหมด แต่นี่โยมตั้งใจมาก็ขอขอบพระคุณท่านมหาและก็อนุโมทนาน้ำใจและโยม ขอบุญนี้จงสำเร็จเป็นความสุขสนองเจตนา อลิกหานิจังบุญย่อมจะทำให้พ้นจากความทุกข์ยาก อบายสัจนังพ้นจากอบาย โสกัตปานังสู่สวรรค์ โมฆะปเวทนังเป็นปัจจัยให้ถึง สิ่งที่เราประสงค์ และที่สุดก็คือถึงความพ้นทุกข์พระนิพพาน ขอทุกท่านจงมีความสุขกายสุขใจโดยทั่วถึงกัน รัตนตยานุภาเวนะสัพพเทวานะเตชะสา อุปันโนโควิโตโรโค สยามะระเสวินัสตุ อายระเสวินัสตุราชปุญญานุภเวเวนะ พระสัมภารมิตาหิจะ สุขันเจวะสทาโสที ภะวันตุเตติกายุโกโหตุอโรโคโหตุสุขิโตโหตุอายุวันโนสุขังภะลัง
การทำบุญของเราก็จบเรียบร้อย นะอย่างที่หลวงพ่อท่านบอกหนึ่งเราตั้งใจมา เราฟันฝ่าอุปสรรค เราเตรียมของแค่คืนเดียว เรา ลุยน้ำมา ก็เมื่อกี้โยมจากชุดนี้นะโทรมาถามอาตมาจะกลับมาแล้ว เข้ามาไม่ได้บอกจะกลับบอกโยมจะกลับมา <laughs> บอกว่ามา มากลับไม่ได้มามาแล้วก็ลุยมาเทศเรา ก็เลยมา อันนี้เจตนาหนึ่งนะเราได้เราตั้งใจสอง เมื่อกี้เราทุกคนได้ตั้งใจน้อมถวายกล่าวคำถวายน้อมถวาย ขณะทำนะเราตั้งใจเต็มใจนะ และสุดท้ายที่เราได้ฟังสัพพโมทนียกถา ว่าเป็นประโยชน์ต่อพระภิกษุสงฆ์เป็นประโยชน์ต่อผู้รับ เราดีใจได้บุญได้กุศลได้รับพรนะ ก่อนที่จะกดก่อนที่จะได้กล่าวพระเราทุกคนตั้งจิตให้เป็นกุศลนะ นึกถึงบุญวันนี้นะเราได้มานำภัตตาหารกับวิยภัณฑ์ มาถวายแด่พระสงฆ์ช่วยเหลือในในยามที่ท่านตกยากในยามที่ท่านทุกข์ยาก ที่กำลังประสบ อุทกภัย เราได้ช่วยเหลือพระสงฆ์เหล่านั้น ด้วยนำภัตตาหารมาถวาย จิตเป็นกุศลนะ แล้วก็ตั้งใจอนุโมทนาสาธุพร้อมๆกันสามธุสามครั้งนะสาธุ สาธุสา ธุนะ กล่าวตามนะ ด้วยบุญที่ข้าพเจ้า ได้ทำในครั้งนี้ ข้าพเจ้า ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ต่อพระรัตนตรัย มีพระพุทธเจ้า มีพระธรรมเจ้า มีพระสงฆ์เจ้า ขอให้ข้าพเจ้า ได้เกิดเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนา เกิดในตระกูลที่มั่งคั่งสมบูรณ์ ไม่เป็นผู้ยากไร้ ไม่เป็นผู้ยากเข็ญ ไม่เป็นผู้พิกลพิการ ทุกภพทุกชาติด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ